สวัสดีจ้า มาป้ากันอีกแล้ว วันนี้ยายปุ่นจะมายำหน่อไม้กะทิ ยำหน่อไม้โบราณสมัยปู่ย่าตาทวด
โอ้มีแม่อย่างใดอัน
มี เกลือมีหอมกระเทียม มีห้า มีพริก หน่อไม้ใบขิง ใบขิงห่อเฮาเนี่ยแล้วก็กะทิ เดี๋ยวเอากะทิไปเป็นเอาอันไปผัด
ต่อไปทำอะไรต่อป้า
เดี๋ยวไปคั่วพริกก่อน
โอเค ไปคั่วพริกกัน
คั่วพริกคั่วหอมก่อน
อันนี้น้ำห่า
เคี่ยวน้ำห้าก่อน
อ๋อใส่น้ำห่าได้ปะ
ใส่น้ำห้าแล้วก็เอากะทิมาเคี่ยวเอากะทิผัด อุ๊ยอุ๊ย ร้อนนี่ ตำน้ำพริกก่อนนะ
ห่อนเหรอ
ร้อนก็ได้
ป้าห้าเดือดแล้วทำได้ต่อ น้ำห่ามันเดือดแล้ว
อย่าเอากะทิมาเคี่ยวแล้วนะ
อันนี้คือ
กวนมันกวนมันบึงมันแตกมันบึงมันน้ำมันใสไฟอ่อนๆไฟกลางๆเคี่ยวเป็นน้ำมันน่ะ
เคี่ยวมันเหรอ
แทนน้ำมันหมูสมัยนี้ไง
ตำน้ำพริกทุกวันเลยบ่
นี่แหละ ยักหน่อไม้แล้วนะ ยักหน่อไม้ให้เปอร์เซ็นต์ก่อนเบิกกันได้ยำ
อยากใครก็แกงก่อนเน้นก่อน
นี่ก็เก่งนะนกะ เขาทาดีกะ
หน่อไม้นี่หน่อไม้ต้มกะ
ต้มหน่อไม้เขาอัดจะโทงเข้าไว้ เดี๋ยวจะเอามาเอามาต้มหน่อไม้ต้มนั่นแหละแต่ได้หน่อไม้ต้มสดสำเร็จอ่ะ นี่มันเป็นหน่อไม้ถุง เขาฮื้อมาก็เลยมาต้มใหม่ ต้มให้มันหวานแล้วก็เอามายำ อ้าวนี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย
โอ้เสร็จแล้ว
นี่ มากินกันกันเร็ว มาเร็วมากินยำหน่อไม้กันดูที่วู้ใครอย่าลำว่ะ
ยืนเขาเอียก
จืมคนนะ
โอ้ยอร่อยอร่อย
ล่ำขนาด
อือหื
เป็นจะได้ยำหน่อไม้อ่ะรสชาติเป็นจะได้ปะ
อ
ดู
มันก็
รสชาติมันก็อร่อยดี
มันหอมมะพร้าวหอมน้ำห้า หอมหน่อไม้ต้ม โอ้ลำ กินแล้วกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับแล้วพักกับกับ อืม โอ้
อ่าวันนี้มีหมู่กินหลายคนเหรอ
นี่มีหมู
ทุกวันกี่คนเดียว
จวนกินคนเดียวบ่ล้ำ อยู่ซ้ายอยู่ขวา
แขกพิเศษมาจากอุตรดิตถ์ มากินมาจิ้ม อย่างหน่อไม้ครับ
ยำหน่อไม้
ยำหน่อไม้อืมยำหน่อไม้พื้นบ้าน
แต่มีของแอมเพียบเลย
แขกหลายคนก็มีขนมเส้นก็มี นะ คลิปนี้ก็มีตัวเองแล้วนะลูกหลานคนใดใครอยากกินลองไปลองทำดู เคี่ยวกะทิแทนน้ำมันหมู
บ่อ้วนด้วยเนาะ
บอกว่านะบ่ได้ต้องใส่ปลาใส่จีนแค่หน่อไม้น้ำพริกอย่ากระตานนะ กินมันจะล้ำมันจะหอมกินแล้วจะติดใจ อ่าเจอตัวเองแล้วนะขอแล้วก็ขอฝากยศที่เติมสักน้อยเดี๋ยวกำลังใจน้อยๆจิ้วๆบาย สวัสดีค่ะ เยี่ยมเลย มาขนมเส้นกัน บอกคนเจ็บ เผื่อคนทางใต้พูดเขาทางในฝรั่งเนี่ยประจางเขาเนี่ยนี่พูด